สวัสดีครับ มาพบกันเลยครับผม ไอวิดียูทูบครับผมกับ FIFA ONLINE 4 ครับผม ทั้งบรรยายทั้งเล่นนะครับผมวันนี้มาในทีมแอตเลติโกมาดริดครับ ชุดสีกางเกงแดงนะครับผม เสื้อสีน้ำเงินวันนี้ เจอกับ โลโก้อังกฤษนะครับผมซึ่งเป็นบอลออนไลน์นะครับผมก็แล้วแต่ใครจะใส่ชุดยังไงครับผมเข้าใจว่าเป็นบอลออนไลน์นะครับ ไม่ใช่บอลจะแต่งเสื้อเอาครับผมแต่ว่าแต่งเสื้อได้อยู่แต่ว่าต้องเป็นแบบออนไลน์ครับ เอ็มบัปเป้ จ่ายคือให้เปเป้ เปเป้จ่ายบอลใจเย็นๆให้กับโรนัลโดอ่ะไม่ทันครับ โดนเสียบมาข้างหน้าแล้ว เอ็มบัปเป้ครับผมตามบอลอยู่เอ็มบัปเป้ โดนเอ็มบัปเป้ เอลแบร์สกัดมาได้ซาร่า ให้โรนัลโด โรนัลโดจะไปเองหรือเปล่าไม่ไปจ่ายไตเวสไตเวสโดน ไม่ได้ครับผม ยังไม่ผ่านโซแคมเบล เบลปล่อยให้เมสซี่ เมสซี่คืนให้โซแคมเบลเบลเปลี่ยนข้ามฟากไปฝั่งซ้ายมิซาโล ซาโลโดนไม่ไม่ไหลครับผมแต่ยังเหลือเอ็มบัปเป้ส่งให้ไตเวสไตเวสปล่อยให้ โจดี้อาแบร์ยังหลอกอยู่โจดี้โอ้โหครับผมโดนเสียบก่อน เอลแบร์ ตามอยู่ครับผม โกมาลิกโดนบุกแล้วครับ เปเป้ยังวิ่งตามอยู่ล้ำหน้าปะครับ ยังไม่ล้ำกรรมการให้เล่นต่อครับ โอ้โหครับผม ออกข้างครับ แอตเลติโกมาดริด เป็นฝ่ายเตะ จากเส้นหลังไปโดยคอทัวร์ครับ โอ้โหโดนจิตใจแล้วครับคอทัวร์จ่ายบอลออกไปทางขวาบอลให้ช็อต ของหลังให้เมสซี่เมสซี่จ่ายให้โจดี้แบร์ เตเวสมองไปที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หลุดไหมเอ็มบัปเป้หลุดไปแล้วครับเอ็มบัปเป้โดนเสียบจุดโทษมาครับไม่ฟาวครับผมโอ้โห สุดยอดครับ กรรมการโอ้โห กรรมการใจดีจริงๆครับตรงนี้สุดยอดเลยครับติดเรียบร้อยแล้วครับ โรโน่หัก เข้าขวาไปแล้วโรโน่ยิงแล้วเปล่าครับอือหือสาวทูจับตรงง่ายๆนะครับ แต่ไม่ผ่านมิสโลมิสโล คือไปคือมากับโซเคเบลอ้าวโดนสกัดอีกทีหนึ่ง โซเกมเบลทันส่งให้เปเป้ อ้าวสกัดไปโดนฝั่งเดียวกันอีก อ้าวไม่รู้กันครับลูกนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าครับ เพราะกองหน้าไม่เล่นล้ำหน้าอีกครับเอ็มบัปเป้เปเป้เตะมา เตเวสเตเวสไปเองครับเตเวสเตเวสหักเข้ากลางเตเวสลองอีกครับเอาแล้วครับเตเวสหลุดไปแล้วเตเวสครับหักเตเวส จะจ่ายจะยิงหักเข้าขวาเตเวสยิงทันทีโอ้โหครับผม ออกข้างไปครับสุดยอดครับเตเวส โรนัลโดจะจ่ายอ้าวไม่เข้าใจครับว่าจ่ายของโรนัลโดคืน กองหลังอ้าวยังได้ครับจ่ายบอลนะเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไปเองครับ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเอ็มบัปเป้ ไม่ผ่านตัวชกาครับอ้าวยังไม่ผ่านเอ็มบัปเป้ยังได้อยู่ ไตเวสไปแล้วครับไตเวส หลุดเข้าไปแล้วไตเวสไตเวสหลุดเข้าไปแล้วจ่ายโอ้โห ยังไม่ถึงกองหน้าครับ โอ้โห โชคไม่มีเจ้าแอตติโกมาดริดครับ โซเกมเบลวิ่งตามอยู่โยนยาวมา ว่าไงโยนสกัดได้โจดี้แบร์โรนัลโดไตเวส ไตเวสจะให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้จะให้เมสซี่เมสซี่ปล่อยกองหลังกองหลังหลอกมานิดนึง จ่ายคืนให้เมสซี่เมสซี่โดนสกัดโอ้โห ตะโกมันลิกครับผมไม่มีโชคแล้วครับเล่นยังไงไม่รู้ครับอ้าวยังโดน โจดี้แบร์จ่ายให้เมสซี่ เมสซี่ไปแล้ว ไม่รู้กันครับเมสซี่ก็พลาดไปเลยครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอ็มบัปเป้สกัดไปได้ เอ็มบัปเป้
There'll be at least an extra two minutes of added time.
จ่ายบอลเมสซี่เมสซี่บอลให้เต เวสเตเวสหลุดไหม เตเวสไม่หลุดครับ ช้าครับ เอาเจ้าเตะเอาเอ็มบัปเป้ลำในก็โห ทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ เอ็ดมงคืนนะเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไปแล้วครับ การเป่าเวลาหมดครึ่งแรกครับ โอ้โห ไปชมครึ่งหลังกันต่อครับ มิซาโลจ่ายบอลให้โรนัลโดโรนัลโดให้โจดี้อแบร์ โจดี้อแบร์จะกระชากหรือจะจ่ายแต่กระจายให้เอ็มบัปเป้แล้วให้โรนัลโดโรนัลโดให้เตเวสเตเวสหักจะยิงไว้เตเวสยิงทันทีข้ามคานไหมครับโอ้โห ใจร้อนไปไหมครับเตเวส ครึ่งหลังครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ โกมาดริด จ่ายคืนให้ประตูคอตัวจ่ายให้มิซาโล มิซาโลออกบอลให้โจดี้อาแบ โรนัลโด โรนัลโด เตเวส ซาร่า โรนัลโดเอาจ่ายบอลยังไงกันครับเนี่ย โอ้โห มิซาโลทันไหมมิซาโลมิซาโลจ่ายบอลอ้าว ทันไหมครับ โอ้โหเล่นอย่างนี้ไม่ได้ครับผมแอตเลติโกมาดริดครับผมโดนสอยได้ง่ายครับ ออทัว เล่นบอลสั้นๆให้โซเคเบล มิซาโล มิซาโล โรนัลโด โมเมดซาร่าเอาแล้วครับไปเองหรือเปล่าครับโอ้โห เป็นกึกกึกกักกักยังไงไม่รู้ครับ ซาร่าอ่ะดูสิครับ อ่ามิซาโลมิซาโลยังตามอยู่เบียดได้ไหม เปเป้สกัดออกไปได้ เมสซี่วางบอลให้ไตเวสไตเวสไปแล้วครับ โอ้โห เมสซี่ได้เมสซี่ปล่อยบอลยาวยังไม่ผ่านนี่ครับดูสิครับอ้าวเมสซี่ยังตามอยู่ ปล่อยเมสซาร่าซาร่าให้เมสซี่เมสซี่ปล่อยบอลให้โรนัลโดโรนัลโดของเข้าขวาโรนัลโดยิงทันทีโดนเซฟไม่ได้โอ้โห ยอดครับ หลงมีครับแอตเลติโกมาดริด โอ้โห อย่าบุกพื้นนะครับแอตเลติโกมาดริดยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโรนัลโดได้แล้ว โรนัลโดหักเข้าในปล่อยให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไม่จ่าย เอ็มบัปเป้ปล่อยให้โจดี้อาแบร์อาแบร์แล้วก็แทงนึงไม่เป็นไรแต่ยังกระชากได้อยู่หลุดเข้าได้ไหมเอ้า จ่ายคืนให้โรนัลโดหักเข้าขวาโรนัลโดยิงทันทีเซฟได้อีกโอ้โห super save จริงครับเอาแล้วครับ ไปแล้วครับ มีไหมผู้รักษาประตูยังเหลือเมสซี่เมสซี่จริงผมยังโดนนี่ครับ โชคไม่มีแอตเลติโกมาดริด ทำยังไงก็ยิงประตูไม่ได้ เอเวสครับผมกระชากเข้ามา ไปได้ไหมอ่าโดนแทงยิงไม่ฟาวอีก โอ้ครับ ผ่านเปเป้ดูนะครับจะยิงได้ไหม อ้าวดูสิครับบอลยังกุ๊กคิกกุ๊กคิกอยู่ที่ขาอีก โอ้โหครับ ไม่ไหวครับเปเป้จ่ายบอลให้เตเวสเตเวสปล่อยให้มูฮัมเหม็ดซาลาซาลาหลอกนิดนึง เดี๋ยววิ่งซาลาคืนให้โรนัลโด เอ่อเอ็มบัปเป้ครับผมเอ็มบัปเป้ไปเลยครับเอ็มบัปเป้หลุดไปแล้ว เอ็มบัปเป้ก็ชักดึงขึ้น โอ้โห เอ็มบัปเป้ครับ ไม่รู้ทำอะไรครับ เวจ่าย เตเวสออกให้เมสซี่เมสซี่หักเข้ามุม หลอกอีก เมสซี่จ่ายให้โรนัลโดยิงได้ไหมโรนัลโดยิงยังไงโดนยิงเรียบร้อยครับผมนี่นะครับโอ้ เหลือแปดนาทีครับ โรนัลโดยิงประตูได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแอตเลติโกมาดริด เทพจริงๆครับโรนัลโดกับเมสซี่ครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Goal for Atletico Madrid in the eighty-fourth minute,
นี่ครับบอลออนไลน์ครับผม
number seven, Cristiano Ronaldo.
เด็ดขาดนี้ครับอ้าวเตเวสยังได้ครับเตเวสเตเวสลุกแล้วลุยแล้วครับเตเวสลุยแล้วครับ ไปแล้วครับเตเวส ยังไปได้อีกเตเวสโดนเสียบโอ้โห กรรมการว่าไงครับ โอ้โห เอาข้างหลังอย่างแรงครับใบเหลืองครับผม เอ็มบัปเป้คนยิงครับ เอ็มบัปเป้จ่ายให้เมสซี่เมสซี่ปล่อยให้เมซาโลเมซาโลไปได้เมซาโลครับหลุดแล้วเมซาโล ไม่ได้ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังไว้ใจไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้วิ่งตามอยู่ โซเกมเบล ออกว่าไงครับ
There will be at least an extra two minutes of added time.
อ้าวครับโอ้โห เวลาสองนาทีตีเสมอได้ครับเป็นไงครับโอ้ ไม่น่าเชื่อครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นี่ครับบอล FIFA ONLINE ครับ ใครจังหวะดีคนนั้นได้ครับไปแล้วครับ โอ้โห หมดเวลาครับผมโอ้โห เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแอตเลติโกมาดริดครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแอตเลติโกมาดริดครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไอวิทย์ยูทูบครับต้องกล่าวสวัสดีครับผม